เจอหน้าแม่ก็ขู่เลยเหรอลูก ฮะ เคนตา เคนตาเจอหน้าแม่ก็ขู่เลย เนี่ยค่ะ แล้วหนุ่มน้อยของเราเนี่ยลูก สมาชิกใหม่หนุ่มน้อยของเราบองโก้ ผมชื่อบองโก้นะครับ ดูดูเขาดูเขา ส่วนคนนี้ค่ะ มาไม่ทันไรนอนเหยียดยาวสบายอกสบายใจละ ชองของเรา หนุ่มชองนะลูกนะ หนุ่มชองของเรา พี่ทองแท้ทักทายสมาชิกใหม่ใช่ไหมลูก พี่ทองแท้ทักทายสมาชิกใหม่ ช่วงบ่ายๆอย่างนี้เด็กๆก็จะนอนกันอย่างนี้ค่ะ เด็กๆก็จะอยู่กันแบบนี้ จะนอนจะเล่นกัน รุ่นนี้ของเราก็จะนอนสบายอารมณ์ ดูดูพี่ทองหยิบ นอนสบายอารมณ์ ตามพุ่มต้นไม้แบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะอยู่กันแบบนี้ อันนี้คือยามบ่ายของเด็กๆบ้านเราค่ะ แต่ละคน หลับไหล ดูการนอนของชองเขานะคะ หนูชื่อบองโก้ครับ ผมชื่อบองโก้นะครับ เมื่อเช้าแม่เรียกผมผิดครับ แม่เรียกชื่อผมผิด ผมขอแก้ตัว ผมชื่อบองโก้ครับ นะลูกนะ เนี่ยค่ะ เด็กๆ ตามเคยค่ะ คนเก่งของเรา ทองสร้อย ไม่มีวันไหนไม่ปีน ปีนแล้วก็จะไปนอนอยู่สภาพนั้น เมื่อเช้าก็มีพี่ทองเอกก็เริ่มอยากจะปีนค่ะ อยากจะปีนอยากจะเกเรเหมือนกัน แม่กิ่งก็กลัวกลัว กลัวสักวันหนึ่งกลัวน้องจะกัดตะข่าย นั่งไปนั่งมากัดตะข่ายเล่นหลุดออกไปอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้แม่กิ่ง แม่กิ่งก็เลยว่าใจนึงก็อยากจะทำเป็นกรงเป็นเอาเป็นเหล็กเอาอะค่ะ แต่เดี๋ยวดูค่อยดูค่อยเป็นค่อยไป ว่าจะทำได้ไหม และอีกอย่างตอนนี้งบก็ยังไม่มีก็เลยต้องเอาไว้ก่อนค่ะ แต่คิดว่าน้องไม่น่าจะกัดค่ะ น้องก็น่าจะขึ้นไปนอนเล่นเฉยๆแล้วก็ลงมา ทำไมอะลูก ฮะ ชมวิวข้างบนมันเย็นใช่ไหม ข้างล่างก็เย็นเนี่ยลูก ลมมันพัด ลมพัดเข้ามาเย็นเหมือนกันลูก ไม่ต้องขึ้นไปนอนข้างบนหรอก เขาจะไม่เหมือนใครค่ะ ทองสร้อยเขาจะเป็นแบบเนี้ย ชอบปีนป่ายที่สูง ชอบเป็นผู้นำในเรื่องความสูงค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆ ส่วนรุ่นเล็กของเราค่ะ เอ๊ะ ว่าไงลูก ทองเติมว่าไง ทองเพิ่มว่าไง เนี่ยค่ะ รุ่นเล็กของเรา ทองเติม ครับลูกครับ เออ จะตบน้องทำไมอะลูก ฮะ ทองเพิ่มอะเราชอบเกเร กระลักกระแลกเราอะ เนี่ยค่ะ เด็กๆรุ่นเล็กของเรา ทองเพิ่มทอง ทองเติมทองเต็ม จริงๆช่วงบ่ายเด็กๆจะนอนนะคะ แต่ถ้าเขาได้ยินเสียงแม่กิ่งเข้ามาในบ้านเมื่อไหร่ ก็จะพากันตื่นมารุมล้อมอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ได้ยินเสียงแม่ไม่ได้ นะลูกนะ ขนาดงวงเงียงงวงเงียงต้องตื่นมาใช่ไหมลูก ทองเพิ่ม สาวน้อยทองเติมทองเต็มของเรา ตอนนี้ก็เริ่มซุกซนแล้วค่ะเด็กๆ เริ่มซุกซนเล่นกัน เอาเอานั่งทับกันเลย เอาทองเต็มนั่งทับพี่เขาเลยเหรอลูก โอ้ นี่ค่ะ เด็กๆ ส่วนแม่ๆก็อยู่คนละมุม นี่แม่กำไลทอง ทองมาดขอจองในกรงค่ะ หลบภัยในกรง แต่แม่กิ่งไม่ได้ปิดกรงนะคะ น้องก็จะชอบมานอนอยู่ในกรงนี้ หลบภัย หลบภัยคนแกล้ง ใช่ไหม ใช่ไหม ทองเพิ่มแกล้งใช่ไหมลูก ทองเพิ่มแกล้งน้อง ทองมาก็จะไปหลบอีกมุมหนึ่งค่ะ เด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้